พลังศรัทธาที่ไม่เคยจางหาย ปาฏิหาริย์แห่งเมตตาที่แผ่ไพศาล นี่คือเรื่องราวของพระมหาเถระรูปหนึ่ง ที่กำลังเป็นศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ในยุคสมัยที่ความเชื่อและความศรัทธาถูกท้าทายด้วยกระแสสังคมสมัยใหม่ แต่บารมีธรรมของท่านกลับยิ่งเจิดจรัส และเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนมากมายหลายวงการ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเส้นทางธรรมอันงดงาม และเหตุผลที่ทำให้ท่านได้รับสมญานามว่า พระผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาที่คนในวงการต่างๆ รวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียง ต่างพร้อมใจกันกราบไหว้ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด พระมหาเถระที่เรากำลังกล่าวถึงก็คือ พระราชวัชรธรรมโมโสภณ หรือที่พุทธศาสนิกชนรู้จักกันดีในนาม หลวงปู่ศิลา สิริจันโท แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน ตำบลกูดปลาขาว อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้เปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรของชาวอีสาน และศิษยานุศิษย์จากทั่วทุกสารทิศ เส้นทางชีวิตของหลวงปู่ศิลาเริ่มต้นตั้งแต่การเป็นเด็กวัดในจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านมีนามเดิมว่าศิลา นินจันทร์ เกิดเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ท่านได้ก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ตั้งแต่วัยเยาว์ โดยบรรพชาเป็นสามเณรครั้งแรกเมื่ออายุเพียง สิบสอง ปี ที่วัดธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ด โดยความมุ่งมั่นในพระธรรมวินัย และมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด ท่านจึงมุ่งศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างจริงจัง จนกระทั่งสามารถสอบไล่ได้เปรียญธรรมหกประโยค หรือที่เรียกกันติดปากว่าเปรียญธรรมหก เมื่ออายุเพียง ยี่สิบหก ปี ซึ่งถือว่าหาได้ยากยิ่งในยุคสมัยนั้น เป็นเครื่องยืนยันถึงความแตกฉานในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ความพิเศษของหลวงปู่ศิลาไม่ได้หยุดอยู่แค่เป็นพระนักปริยัติเท่านั้น หลวงปู่ท่านยังเป็นพระนักปฏิบัติที่เคร่งครัด ท่านจาริกธุดงค์ไปในหลายพื้นที่ ทั้งในภาคอีสานและลุ่มน้ำโขง พบปะครูบาอาจารย์มากมาย เพื่อร่ำเรียนวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางของหลวงปู่มั่น ภูริทตฺโต ท่านได้ศึกษาและแตกฉานในอักษรธรรมลาว รวมถึงการอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างคล่องแคล่ว ทำให้ท่านเป็นผู้ที่สืบสานภูมิปัญญาและจารีตของพระป่าได้อย่างลึกซึ้ง การจาริกแสวงบุญในป่าเขาและป่าช้าร้างหลายแห่ง ทำให้ท่านได้บ่มเพาะญาณบารมีและวิทยาคมอันเข้มขลัง ซึ่งต่อมาเป็นที่ประจักษ์แก่ลูกศิษย์ลูกหาในเรื่องของเมตตามหานิยม และการสงเคราะห์ผู้ทุกข์ยาก การกลับเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อย่างถาวรในครั้งที่ สาม เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คือการเริ่มต้นบทบาทสำคัญในฐานะพระเกจิผู้ทรงคุณธรรมอย่างแท้จริง ท่านได้จำพรรษาและพัฒนาวัดพระธาตุหมื่นหิน เดิมชื่อที่พักสงฆ์ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา ณ บ้านทุ่งกระเดาจังหวัดกาฬสินธุ์ จากสถานที่อันเงียบสงบในพื้นที่ปลีกวิเวก ให้กลายเป็นศูนย์กลางความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้บารมีของหลวงปู่ศิลาแผ่ขยายไปอย่างรวดเร็ว คือปาฏิหาริย์แห่งเมตตาและเรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรงของผู้ที่เคยเข้ามากราบขอพร ลูกศิษย์หลายคนต่างเชื่อในญาณอย่างรู้ล่วงหน้าของท่าน มีเรื่องเล่าที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางถึงการที่ท่าน สั่งให้ซ่อมบำรุงรถยนต์ก่อนการเดินทาง จนทำให้ลูกศิษย์สามารถหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุร้ายแรงไปได้อย่างหวุดหวิด เรื่องเล่าเหล่านี้แม้จะเป็นเรื่องที่เหนือวิสัย แต่ก็เป็นที่กล่าวขานและทำให้ผู้คนเชื่อมั่นในพลังบารมีของท่าน ความศรัทธาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกลุ่มชาวบ้านหรือผู้สูงอายุเท่านั้น แต่ขยายไปยังกลุ่มคนรุ่นใหม่ ผู้ประกอบธุรกิจ และที่น่าสนใจคือ บุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง พิธีกรชื่อดัง หรือแม้กระทั่งนักการเมืองระดับประเทศ ต่างก็เดินทางมากราบขอพร และร่วมทำบุญสร้างวัดกับหลวงปู่ศิลาอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งการที่คนดังเหล่านี้ให้ความเคารพอย่างเปิดเผย ก็ยิ่งเหมือนเป็นกระบอกเสียงที่ช่วยตอกย้ำถึงคุณงามความดี และบารมีของหลวงปู่ให้เป็นที่ประจักษ์ในวงกว้างมากขึ้นไปอีก คุณค่าที่แท้จริงของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท คือการที่ท่านเป็นพระนักพัฒนา ท่านสร้างวัด สร้างเจดีย์พระธาตุหมื่นหินวชิระโสภณญาณ ขึ้นมาเป็นพุทธบูชา เป็นอนุสรณ์สถานทางพระพุทธศาสนา และเป็นสถานที่ให้ผู้คนได้มากราบไหว้ปฏิบัติธรรม ท่านเคยปรารภถึงการสร้างพระธาตุเจดีย์เพื่อบรรจุอัฐิพระอรหันต์ให้คนได้กราบไหว้ ให้คนมาปฏิบัติธรรมได้อานิสงส์มาก และในอนาคตการก็อาจจะได้บรรจุของปู่ ท่านชี้มาที่องค์ท่าน เช่นกัน คำพูดที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความตั้งใจอันบริสุทธิ์นี้ สะท้อนถึงหัวใจของพระโพธิสัตว์ที่มุ่งหวังให้พระพุทธศาสนามีความยั่งยืนและเป็นที่พึ่งของมหาชนต่อไปในภายภาคหน้า วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลา โดยเฉพาะเหรียญรุ่นต่างๆ เช่น เหรียญรุ่นเหนือดวง ได้กลายเป็นที่ต้องการอย่างสูงของบรรดานักสะสม และผู้ที่ศรัทธาในพุทธคุณ มีการเล่าขานถึงประสบการณ์จากผู้ที่บูชาวัตถุมงคลของท่าน ว่าช่วยแคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคลาภ และมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน ซึ่งความนิยมนี้ไม่ได้เกิดจากการปั่นกระแสเพียงอย่างเดียว แต่มาจากคำบอกเล่าปากต่อปากของผู้ที่ได้ประสบการณ์ที่ดีจริงๆ หลวงปู่ศิลา สิริจันโท เป็นผู้ที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชวัชรธรรมโมโสภณ ซึ่งเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติในความตั้งใจในการเผยแผ่พระธรรมและการปฏิบัติธรรมอันเป็นแบบอย่างที่ดี ท่านคือผู้ที่ปฏิบัติจริง สอนจริง และเมตตาจริง ตามแนวทางของพระป่ากรรมฐาน ท่านไม่เคยปฏิเสธที่จะสงเคราะห์ญาติโยมที่เดินทางมากราบ ท่านจะลงมาพูดคุยและให้พรในช่วงเช้าของทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์ซึ่งเป็นวันพักผ่อนของท่าน ความเรียบง่ายและเป็นกันเองนี้เอง ที่ทำให้ท่านเข้าถึงใจผู้คนได้อย่างลึกซึ้ง สรุปเนื้อหาสั้นๆก่อนจบคลิป หลวงปู่ศิลา หรือพระราชวัชรธรรมโมโสภณ คือพระมหาเถระผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมอย่างแท้จริง ท่านเป็นนักปริยัติที่แตกฉานในเปรียญธรรมหกประโยค และเป็นพระนักปฏิบัติที่สืบทอดสายวิปัสสนากรรมฐานของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตจากป่าเขา ท่านได้นำความศรัทธามาสู่ศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ ด้วยบารมีแห่งเมตตาธรรม ญาณอย่างรู้ และการเป็นพระนักพัฒนาที่สร้างวัดพระธาตุหมื่นหิน ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ การที่บุคคลผู้มีชื่อเสียงมากมายพร้อมใจกันกราบไหว้ เป็นเครื่องยืนยันถึงความบริสุทธิ์ และความศักดิ์สิทธิ์ในวัดปฏิบัติของท่าน ท่านคือหนึ่งในเพชรน้ำเอกของพระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบัน พลังศรัทธาที่บริสุทธิ์ย่อมนำมาซึ่งความอัศจรรย์เสมอ หากมีโอกาสขอเชิญชวนทุกท่านเดินทางไปกราบสักการะบารมีของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ณ วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยตัวท่านเอง เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิต และขอฝากคำสอนที่ว่า ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอา ไว้เป็นข้อคิดเตือนใจ